เขตนี้เป็นเขตบ้าน ไม้โพสี เมืองซ้ายมีทางแวเข้าบ้านกกไฮ นี่ได้โบสถ์ประจำบ้านโพนสูง บ้านนาม่วง
ซ้ายก่อนเลี้ยวขวาไปทางกำแพงนี้เลย
โอ้ซื้อได้สะ
ตัวไม่ชื่อนี่แล้วก็เลี้ยวขวาเลย
บ่อันเส้นตัวนี้
ล็อกสอง
กกต้องสุดวัดโอ้วัดใหญ่งามขนาด วัดบ้านสะโงม สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่แคมทางเลขที่13ใต้ โอ้ลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย ระหว่างบ้านนายาหวายกับบ้านนาเมือง ฝากทางเบื้องขวา เป็นบ้านนาเมืองเบื้องซ้าย เบื้องขวาเป็นบ้านนายาหวาย เบื้องซ้ายเป็นบ้านนาเมือง บ่าวสอนจักเป็นอย่างมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลิ้นพันกันเนาะ มื้อนี้วันที่26กันยา 2024คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยวทางซานเมืองท่าแขก คือเก่าเนาะสิพาพี่น้องเฮาไปทางบ้านน้ำโดน ไปทางบ้านสะโงมเนาะ ลัดออกไปทางบ้านนาไกเคีย ตอนนี้ก็เป็นเวลายามแลงพี่น้องเลย ประมาณ4 โมง 5 โมงยางแล้วตอนนี้ ปัจจุบันนี้ เส้นทางเลขที่13ใต้เขตบ้านนายะหวาย กับบ้านนาเมืองไปหาบ้านโพนสูง เพิ่นใส่ดอกไฟเยืองทางเราพี่น้องนี่ สองข้างทั้งสองฟากเลยเนาะ ดอกไฟโซลาร์เซลล์ คักขนาด เพิ่นหากระใส่ฮอดเขตบ้านนายาหวายกับบ้านนาเมืองเด้อพี่น้อง แล้วก็จะใส่ไปฮอดพละจน ฮอดบ้านนาบวบเนาะ ตามที่เห็นเพิ่น ฝังเสา เขตนี้เพิ่นใส่หมดแล้วเนาะแจ้งหมดแล้วกลางคืนอ่ะ เขตนี้เป็นสามแยกบ้านนาเมืองเนาะ ทาง ฝากทางเมืองซ้ายเนาะมีทางแยกไปบ้านนาเมือง โอ้คักขนาดพี่น้องเลย เป็นใส่ดอกไฟโซลาร์เซลล์ เขตนี้เป็นเขตบ้าน ไม้โพสี เมืองซ้ายมีทางแวเข้าบ้านกกไฮ เข้าไปในนี่ประมาณ น่าจะประมาณ1 กิโลหรือ2 กิโลนี่เนาะ แต่บ่าวสอนยังไม่เคยเข้าไปก็คือบ้านกกไฮ น่าจะเป็นบ้านที่ติดอยู่แคมป์ของ พี่น้องชาวบ้านส่วนหลายกับเพิ่นจะนับถือศาสนาคริสต์ แล้วก็พี่น้องทางบ้านดอนโดนบ้านโพนสูงบางส่วน ก็นับถือคริสต์คือกันเนาะ มีโบสถ์ และอีกส่วนหนึ่งก็นับถือศาสนาพุทธ มีทางโบสถ์มีทางวัดอยู่เขตบ้านโพนสูง นี่เด้โบสถ์ประจำบ้านโพนสูง ทางหน้าเบื้องซ้ายเป็นทางแวเข้าไปบ้านดอนโดน บ้านที่ติด <laughs> บ่แม่นบ้านที่อยู่กลางดอนน้ำของ มีเวลาบ่าวสอนจะสิข้ามไปเล่นอยู่เนาะ บ่ค่อยมีเวลาระยะนี้ ทางหน้าแม่นบ้านโพนสูงพอเราใส่ดอกไฟมาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่ง มีเวลาบ่าวสอนสิมาถ่ายตอนกลางคืนให้เบิ่งเติมเนาะ โชคขาขนาดนะ เพิ่นใส่จนไปฮอดพุ่นละเขตขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่3ท่าแขกนครพนม วิดีโออยากสะท้อนแสงตะเวน5 โมงแรงแล้วพี่น้องแดดยังกล้าอยู่ บรรยากาศอยู่ที่บ้านโพนสูง อยู่ตรงกันข้ามครับ บ้านน้ำโดนฝั่งเบื้องนั้นเป็นบ้านน้ำโดนจะมีสายน้ำโดนขั้นกลางไว้เนาะ เดือนหน้าเนาะจะมีงานใหญ่งานหมุนช่วงเฮือ บ้านน้ำโดน ประมาณวันที่3ที่4เดือนพฤศจิกายน มาเที่ยวมาชมได้พี่น้องเอ้ย สวงเฮือน้ำโดนเนาะ สิเข้าไปทางบ้านสะโงม ลัดออกใส่บ้านนาไกเคียว่าแม่แล้วเนาะ ตามคำขอของ FC เนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เพิ่นอยู่ ต่างแดนเนาะเพิ่นอยากเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่น บ่าวสอนก็ยังบ่เคยเข้าไปจักเทื่อเนาะ เป็นเขตชานเมืองท่าแขก เส้นทางเข้าไปเพิ่นยังบ่ทันได้ปูยางเทื่อ เป็นถนนดินแดง ทางหน้ามีขัวข้ามน้ำโดน ระยะนี้น้ำโดนกลับมาขึ้นหลาย อีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำคลองลงน้ำโดนขึ้น เอาสอนมาถ่ายเมื่อวานนี้ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน เพราะว่าพายุเข้า ฝนตกหนักเนาะ น้ำคลองลงแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำคลองดัน น้ำโดนวางอาทิตย์ก่อนลงแล้วเนาะ สถานที่บอนที่เพิ่นจะจัดงานบุญทรงเรือน้ำลงแล้วตอนนี้ ยังในน้ำโดนเนาะน้ำขึ้น แต่ว่าน้ำใสขนาดเลย น้ำบ่ได้ขุ่น ทางหน้า เบื้องขวาจะมีทางแวไปทางบ้านสะโงมเนาะ มีหลายบ้านนะบ่สอนบ่ชื่อว่าบ้านใดแด่เนาะจะมีทางแวอยู่บ่อนนี้ เป็นถนนดินแดงเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อถเบรกรถดังขนาด ยามฝนถนนหนทางก็สิลำบากน้อยนึงเนาะ เขตนี้ยังเป็นเขตบ้านน้ำโดนอยู่ เป็นขยายเฮือนซานออกมา ทางใน วิวธรรมชาติทางหน้าพี่น้อง มีภูเขาหินปูนเนาะ สวยงามขนาด เจ็บบ่น้อย เจ็บบ่ บ่ได้เจ็บ <laughs> เพิ่นขี่รถถีบล้มเมื่อกี้นี้เนาะ บรรยากาศค่อยแรงเนาะพอดีเลาะพอดีเที่ยวพี่น้อง เข้าไปนี่ก็มีบ้านสะโงมโพนสวรรค์กกต้อง นาไก่เคียแล้วก็บ้านอื่นๆอีกเนาะ มีหลายบ้านเลย โอ้น้ำดันขึ้นมาเนี่ยบ่ฮู้ว่าน้ำหยังนี่ น้ำห้วยเด้อนี่ น้ำเต็มเลยสองฝั่งเลย นี่ เขาเจ้าใส่มอง ว้าวโถวิวบ่อนี่พี่น้อง วิวพันล้าน ทงนาภูเขาหินปูน อ๋อ วิวทงนา อ๋อตรงงามขนาดนั้น เขากำลังถอดห่วงตอนนี้ วิวพันล้าน ทงนาบ้านสะโงม เส้นทางเส้นนี้เคยเข้ามาเทื่อหนึ่งเนาะ ประมาณ10 กว่าปีก่อน หลังจากนั้นก็บ่ได้เข้ามาเลยเนาะ เคยมาทอด ผ้าป่า อยู่บ้านนาม่วง อันนี้น่าจะเป็นบ้านสะโงม เป็นบ้านใหญ่นะบ้านสะโงมนะ ทางหน้ามีทางสามแยกยังบ่แน่ใจว่าแยกไปทางใดเนี่ย หรือว่าแยกไปทางบ้านนาใกล้เคียบ่น่าจะแม่นละเนี่ย บ้านนาม่วงโอ้บ่แม่นบ้านสะโงม ขอโทษขออภัยบ้านนาม่วง อันนี้น่าจะเป็นทางไปบ้านสะโงม บ้านนาม่วง ไปที่ล่าเขาทำเนี่ย ทางไปบ้านสะโงมไปทางไหนก็
เลี้ยวขวา
ไปซื้อเลย
โดยนี่มีป้ายบอกอยู่เลี้ยวขวาไปทางกำแพงนี่เลย
โอ้ซื้อได้สะ
โดยไปชื่อนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเลย
บ่อันเส้นตัวนี้
ก๊กตอง
กกตองจะสุดเนาะ
โดยก๊กตองมันมีหลายบ้านทางนี้
อ๋อ ไปออกทางหน้าไกลเคลียร์ละเส้นนี้มันบ่
เส้นนี้แหละ
เส้นนี้เลย อ๋ออันนั้นเส้นเข้าในบ้านบ่
แม่นั่นละเส้นน้ำโดดเข้ามา
บ่เส้นสามแยกกันไหน
ตัวใด
สามแยกแม่นละ
บ้านม่วง
โอ้
นี่มันมีเกือบ10บ้าน
โอ้ขอบใจขอบใจจ้ะว่าสิไปบ้านสะโงม ใจเด้อ เด็กออกกำลังกายยามแลง อ๋อคันบ่ถามเนี่ยบ่ฮู้ทางแท้พี่น้องเอ้ยมันหลายบ้านโพดเนาะ ทางไปบ้านสะโงม ขี่ไปเบิ่งหน่อยหนึงก่อนเนาะ บ้านสะโงมน่าจะแม่นอยู่ทางหน้าล่ะ เคยมาแต่โดนแล้วเนาะมันลืมพี่น้องเอ้ย10 กว่าปีก่อนละ ประมาณ13-14 ปีแล้วบ่ได้มา ตอนนี้ตะเวนก็ใกล้สิตกดินเนาะ มาค่ำโพด ไปแล้วบ้านสะโงมเนี่ย บ้านสะโงมพี่น้อง อยู่ใกล้กับอยู่ติดกับบ้านนาม่วง บรรยากาศใจกลางบ้านเพิ่นก็โอ้เป็นธรรมชาติเนาะ เฮือนซานบ้านซองก็มีทางเฮือนดินเฮือนไม้ โอ้ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ขนาดใดบ้านสะโงมนี่ก็ ทางหน้าก็มีวัดเนาะ วัดประจำบ้านเพิ่นนับถือศาสนาพุทธ จะแม่นบ้านชนเผ่าลาว ไปเบิ่งวัดน้อยหนึงเนาะ แต่วัดโอ้วัดใหญ่งามขนาด วัดบ้านสะโงม บายดีไหมขอถามเลย ทางไปบ้านกกตองมาทางไหนก็
โอ้ยเจ้าก่ายมาละไอ้
ไกลมาแล้ว
โดย
ไปทางหน้าแกเฮียบ่
บ่เออแม่แล้วขึ้นทางนั่นก็เขียนแต่ว่าไปเขาเขียนป้ายใส่ว่าทางเข้าถูกต้อง
อ๋อ โดย
ไปฮอดแล้วมันฮอดรถมันมีป้ายอัน บ้านปลอดคดีเขาละเขาแม่นละ
อ๋อกกตองถึงหน้าแกเฮียเนาะ โดย
เจ้าเราไปนี่ไปเขาให้มันมีหนทางเส้นหนึ่งเลี้ยว ขวา
อ๋อ
เลี้ยวขวาไป ยึดบ้านตัวนั้นละ บ้านน่าจะเป็นบ้านเขา
ไปเบิ่งก่อนซะขอบใจเข้าใจไหม มาเที่ยวเล่นซื่อๆ เข้าไปในพุ่นยังมีเฮือนคนเนาะ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องสิทันอยู่บ่ไปบ้านนาไกลเคียเนี่ยลองไปเบิ่งก่อนเนาะ มาคำโพดพี่น้องเลย เลี้ยวขวาแม่นไปทางบ้านกกตองบ้านนาใกล้เคียเนาะ ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามัน ค่ำก็กลับทางเก่า ว่ามาผู้เดียว มันมืดมันค่ำก็บ่กล้าไปเนาะ เขตนี้น่าจะยังเป็นบ้านนาม่วงอยู่ บ่แน่ใจว่าบ้านใดเนี่ยยังบ่ทันเห็นป้ายเทื่อเนาะ ว้าววิวข้างหน้ามีวิวภูเขาหินปูน เริ่มสิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ 6-7 ลักแล้วสิฮอดบ้านนาไกลเคียเนาะ อันนี้บ้านกกต้องพี่น้องเอ้ย กกต้อง สบายดีละขอถามเนี่ย ทางไปบ้านนาไกลเคียไปทางไหนก็ เส้นนี้เนาะโอ้เกือบหลง ใจเด้อ แม่เราทางเส้นนี้พี่น้องทางไปหน้าไกลเคีย แล้วก็ลัดออกไปเส้นทางเลขที่13ใต้เนาะ บรรยากาศอยู่ที่บ้านนาบ่แม่นบ้านกกต้องเนาะ เข้ามาได้ทางใหญ่แต่บ้านน้ำโดนจะมีบ้านนาม่วง บ้านสะโงมเนาะบ้านกกต้อง ยังอีกบ้านใดเนาะติดตามกันนำกัน โอ้ยังเป็นธรรมชาติอยู่พี่น้องเลยบรรยากาศดีเนาะ เส้นทางลำบากพอสมควรพี่น้องเลย แต่ว่าสอนบริทายให้เบิ่งเนาะ บางจุดก็เป็น ตม แบบนี้แหละครับพี่น้องเลย พอดีผจญภัย ทางหน้าก็มีบ้านเนาะบ่ฮู้ว่าบ้านใดยังบ่เห็นป้ายเทื่อ ส่วนหลายก็จะเป็นหัวเป็นสวนเนาะของพี่น้องชาวบ้าน ยังบ่เห็นป้ายบ้านว่าบ้านใด ว่าจะเป็นบ้านโพนสวรรค์บ่ เริ่มมืดแล้วพี่น้องกล้องมันบ่โฟกัส อ๋อบางทีนี่เป็นบ้านโพนสวรรค์พี่น้องเอ้ย โพนสวรรค์แล้ว น่าจะเป็นบ้านนาใกล้เคียงแล้วบัดนี้ บ้านโพนสวรรค์ โอ้หลายบ้านอีหลี นาม่วงกกต้อง สะโงม โพนสวรรค์สี่บ้านแล้วเนาะ ชื่อได้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้จะมีทางสามแยกเนาะ เลี้ยวขวาแม่นไปบ้านนาใกล้เคีย เราเลี้ยวซ้ายแม่นออกไปทางเส้น ทางเลขที่13ใต้เนาะ อ้าว เริ่มงงบ้านนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นบ้านนาใกล้เคียแล้วบ่หรือว่าจังไดเนี่ย เริ่มงงเลยพี่น้องเอ้ย มันหลายบ้านคือเขาเจ้าเว้าอีหลี มีโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนม.ต้นบ่ เบิ่งป้ายก่อน โอ้มัธยมต้นบ้านโพนเดือ บ้านโพนเดือพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ก็ได้ยินชื่อบ้านนี้เนาะ โรงเรียนมัธยมตอนต้นอันนี้ฮะ อ๋อหลายบ้านขนาดพี่น้องเอ้ย นี่บ้านนาไกลเคียแท้ อันนี้เป็นบ้านนาไกลเคียบ้านที่เห็นเมื่อกี้นี่เป็นบ้านโพนเดือ มีทางบ้านเก่าและบ้านใหม่เนาะ อันนี้เป็นบ้านนาไกลเคีย บ้านนี้ก็งามเลยธรรมชาติ มีภูเขาหินปูนเนาะ ออกไปนี่ก็แม่นเส้นทางเลขที่13ใต้เนาะ นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทางซานเมืองท่าแขก ตั้งแต่บ้านสะโงม บ้านนาม่วงกกต้องโพนสวรรค์ ฮอดโพนเดือหน้าไกลเคียเนาะ เสียดายมาค่ำโพดเนาะมันมืดแล้วพี่น้อง บ่เห็นหยัง มาวันนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี